สวัสดีครับ วันนี้เรามางานเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เข้ามาภายในงานนะครับก็ต้องมีจุดคัดกรองนะครับตามมาตรการของทางรัฐนะครับ และก็ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ งานเกษตรแฟร์ปีนี้จัดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เดินกันแบบสบายๆ มีสินค้ามาจำหน่ายหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อาหาร สัตว์เลี้ยง ตลอดจนต้นไม้นะครับ มาที่นี่ก็ครบหมดทุกอย่างครับ สิ่งที่น่าสนใจวันนี้ผมขอนำเสนอนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับฟาร์มดีมีสุขนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ ปลูกข้าวนะครับ และก็ผู้ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้น่าสนใจอย่างไรนะครับ
ค่ะสถานีรับสัญญาณดาวเทียมจุฬาภรณ์นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะวันนี้ก็มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าฟาร์มดีมีสุขนะคะมาแนะนำค่ะตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นแอปพลิเคชันสำหรับบริหารจัดการแปลงเพาะปลูกข้าวและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเหมาะกับเกษตรกรนำไปใช้ในการจัดการแปลงนะคะ มีการแนะนำนะคะวันที่เริ่มเพาะปลูกเนี่ยโดยใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งสถานีรับสัญญาณดาวเทียมจุฬาภรณ์นะคะเป็นสถานีที่รับสัญญาณดาวเทียมเองแล้วก็วิเคราะห์ประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมเองนะคะรวมถึงมีการคาดการณ์ผลผลิตที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อถึงวันที่เก็บเกี่ยวค่ะแล้วก็เราจะใช้ข้อมูลดาวเทียมตรงนี้นะคะในการดูว่าพื้นที่ที่เราปลูกอยู่เนี่ยมีการขาดน้ำหรือว่ามีการความอุดมสมบูรณ์ของพืชเนี่ย ขาดตรงไหนนะคะแล้วก็จะช่วยตรงนี้มาในการจัดการได้นะคะ
เกษตรกรสนใจนี่จะทำยังไงครับ
เกษตรกรสนใจนะคะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะคะทั้งอุปกรณ์ที่เป็น iOS แล้วก็ Android นะคะเข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะโดยค้นหาคำว่าฟาร์มดีมีสุขค่ะแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยค่ะฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะครับ ถ้าถ้าสนใจก็โหลดตาม App Store ได้เลยนะครับ บริเวณงานเนี่ยนะครับก็มีการจัดจำหน่ายพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ และก็ให้องค์ความรู้จากหน่วยงานของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มาจัดแสดงนะครับ อย่างเช่น ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ นอกจากนั้นนะครับก็มีเทคโนโลยีระบบน้ำ ระบบการให้น้ำอัตโนมัตินะครับสำหรับไม้ประดับและไม้กระถางนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ก็คือนวัตกรรมใหม่ในการปลูกผักไฮโดรค่ะ ชุดปลูกอันนี้นะคะ สามารถปลูกได้หลากหลายเลยค่ะ ก็ชั้นนี้จะเป็นการปลูกผักไมโครกรีนค่ะ ก็คือต้นอ่อนผักสลัดนะคะที่ปลูกได้ก็เป็นต้นอ่อนผักต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อนผักบุ้งหรือว่าจะเป็นพวกผักโขมผักสีอะไรเงี้ยก็ได้หมดค่ะ ส่วนสองชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นการปลูกผักสลัดค่ะ ได้หมดเลยค่ะ พวก green oak red oak cos อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นผัก kale ค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดปลูกไม้ผลหรือว่าไม้เลื้อยค่ะ อันนี้ที่เราเห็นกันอยู่ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่ค่ะ สามารถปลูกได้เมลอน สามารถปลูกพริกได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ เราไม่ต้องเติมปุ๋ยเองเลย ก็คือมันจะมีการเติมปุ๋ยโดยอัตโนมัติค่ะ คือเรามีเครื่อง feed ปุ๋ยโดยอัตโนมัติ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันค่ะ สั่งการผ่านมือถือได้เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดข้อมูลย้อนหลังได้ หก เดือนค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นชุดแสดงผลสภาพแวดล้อมค่ะ ซึ่งจะโชว์อุณหภูมิ ความชื้นแล้วก็ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ณตอนนี้ค่ะ ส่วนปุ๋ยตรงนี้ค่ะ คือเราไม่ต้องใช้เครื่องมือ handheld เราสามารถดูในมือถือได้เลยว่าค่า อี ซี ตอนนี้เป็นยังไง อุณหภูมิของน้ำเป็นยังไง ค่า พี เอช ของน้ำเป็นยังไง ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ค่ะ มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ
เราสามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดไหมครับ โดยการใช้แสงตัวนี้หรือจะเป็นเฉพาะไฮโดรโปนิกเลย
ถ้าถ้าอันนี้ค่ะ ก็เหมาะก็แทบได้ทุกชนิดเลยค่ะ ผักอะไรที่สามารถปลูกแบบไฮโดรโปนิกได้ ก็สามารถปลูกในชุดปลูกของเราได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าอย่าง red oak อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นผักสีแดง ซึ่งจะมีความ อาจจะใช้ไฟพิเศษนิดนึง จะต้องมีความเข้มแสงที่มากขึ้นอย่างเงี้ยเออก็ต้องดู คือลูกค้าสามารถแจ้งได้อะค่ะ ว่าลูกค้าค่ะอยากปลูกอะไร เราแล้วเราก็จะดีไซน์อะค่ะว่าถ้าเป็น red oak อย่างเงี้ยปริมาณแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเข้มกว่านี้ก็อาจจะใส่หลอดไฟเพิ่มหรือว่าเป็นไฟเฉพาะสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่โชว์อันเนี้ยค่ะ จะเป็นเหมาะกับการปลูกผักสลัดสีเขียวค่ะ
เราก็มาดูโซนที่จำหน่ายต้นไม้นะครับ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ร้านวันนี้นะครับที่เราจะแนะนำก็คือ ร้านจำหน่ายบอนสีนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ขณะนี้ ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับ อีกทั้งยังมีกล้วยใบด่างนะครับ งานเกษตรแฟร์เนี่ยนะครับ จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ นี่ก็เหลืออีกประมาณ สี่ห้า วันก็จะหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็แวะมานะครับ แดดร่มลมตกก็มาเดินชมงานเกษตรแฟร์กันครับ สินค้ามีให้เลือกหลากหลายชนิดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ท่านก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ งานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางรายการเกษตรไทยนิชิยูโกก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่สนับสนุนในการถ่ายทำในครั้งนี้ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมณัฐุขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ